สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนทุกคน มันนี่พาเลาะสวนที่นาเลงเด้อพี่น้องเด้อโอ้ สวนอยู่นาเลงเปิดน้ำโฮดพี่น้องเอ้ย หาเปิดน้ำสวนอยู่นาเลง บ่ได้ลุกได้พี่น้องเอ้ยนั่งแล้วก็จับกล้องเวไปพี่น้องเบิ่งแล้ว เพราะว่ายังบ่ได้เวลาเปลี่ยนประตูน้ำพี่น้อง อันนี้สวนอยู่นาเลงพี่น้องเฮิงๆพาพี่น้องเลาะสวนนาเลงเท่าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สวนอยู่ที่นาเลงอันนี้ หาเปิดน้ำโฮด เปิดน้ำโฮดพี่น้องไอ้พ้นหมดตก คนทำสวนเรียนก็จะอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะให้เบิ่งไปทีละขั้นตอนสวนนี้ก็กำลังได้ยอดหนึ่งพี่น้อง ยอดยอดที่หนึ่งนี่ก็แก่แล้วพี่น้องเอ้ยแก่แล้ว ปัดที่นี่ก็รอยอดที่สองออกมา รอยอดที่สองออกมาก็คือสิได้ลงสารคือกันแหละพี่น้องฉีดสาร เอาดอกเอาหมากคือเก่าพี่น้องเอ้ย คือกันเบิดทุกสวนทุกแปลงเนาะ ต้นก็จะอยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สวนอยู่นาเลงพี่น้อง สวนนาเลงนี่บ่บ่หลายปานใดดอกพี่น้อง บ่หลายปานใดแต่ว่าต้นใหญ่พี่น้องเด้อพเห็นบ่ ต้นใหญ่ เรียนเก้าปีสิบปีเลยพี่น้องเอ้ย ที่นาเลงนี่ เปิดน้ำโหดพี่น้องน้ำของบ่แห้งพี่น้อง เบิ่งสิลุกเลาะให้พี่น้องเบิ่ง นี่ส่วนที่นาเลงพี่น้อง คนบ่ตก เปิดน้ำบัดที่นี่ แล้วส่วนนี้ก็สิกลับเมื่อหมองอยู่พี่น้อง เพราะว่าแล้วไปแล้วส่วนหนึ่งเนาะแต่ว่าส่วนส่วนต้นนั้นยังไปถ่ายพี่น้องเบิ่งสวนอยู่น้ำตกคือกันหากสวนหลับใหม่หรือว่าสวนไปเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องหลับปีนี้แหละกำลังเริ่มเฮ็ดปีนี้ หากยังไปถ่ายพี่น้องเบิ่ง แถวมาแล้วสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง ถ้าได้ไปเฮ็ดอีบัดนี้เนาะพี่น้องได้ไปเปิดน้ำหรือไปฉีดยาที่ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ สวนหมองไปหลับใหม่พี่น้องหรือว่าไปเฮ็ดใหม่เนาะสวนอยู่น้ำตกคือกันพี่น้อง บัดที่นี่ก็ยังเหลืออยู่สี่สวนเด้อพี่น้องเด้อ เหลืออยู่สี่สวนเพราะว่าสวนน้ำตกนี่มีสามแล้วพี่น้อง เพราะว่ารับเพิ่มอีกแปลงหนึ่งหรือว่าสวนหนึ่งพี่น้อง กะสี่ทั้งนาเลงนี่พี่น้องนาเลงนี่คือบริปาพี่น้องเฮ็ดตลอด คือบริปาเนาะ เฮ็ดตั้งแต่เริ่มลงมาทำงานแล้วพี่น้องเริ่มเริ่มลงมาทำงานสวนแล้วก็เลยเฮ็ดตั้งแต่มาแล้ว เปิดน้ำน้ำบ่แห้งพี่น้องเอ้ย สวนอยู่นาเลงนี่น้ำบ่อยากแห้ง ต้นใหญ่พี่น้องเรียนแปดเก้าปีเลยอยู่นาเลงนี่ เรียนต้นใหญ่ เบิ่งจะพาไปเบิ่งไกลๆน้ำบ่ได้แห้งพี่น้องเอ้ย น้ำบ่แห้ง แต่ว่าแถวทางนี้จักหน่อยก็บกน้ำนี่หรือว่าแห้งนะพี่น้อง นี่น้ำนะ น้ำบ่แห้งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเรียนเนี่ยอยากงามอยู่พี่น้องแต่ว่าน้ำบ่แห้ง น้ำบ่แห้งปานใด เปิดประมาณสามสิบนาทีพี่น้องยานบ่ทั่ว น้ำอยากบกน้ำอยากแห้งบ่หรือว่าแห้งน้ำสางเนาะ พี่น้องต้นก็สิอยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สวนนาเลงพี่น้องเอ้ย สวนอยู่นาเลง เรียนกับต้นใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยเรียนก็ได้ บอกพี่น้องแหละบอกพี่น้องอีกเนาะ แต่ไม่ได้หลายดอกพี่น้องเอ้ย เจ็ดแปดสิบต้น สวนอยู่นาเลงนี่เจ็ดแปดสิบเนาะ แต่หากเป็นเรียนใหญ่พี่น้องเป็นเรียนต้นใหญ่ ก็เลยได้ลูกหลายได้หมากหลาย ให้พี่น้องเบิ่งไปรอบๆมาเปิดน้ำฮดพี่น้องเห็นบ่ ใบอย่างงามเลยพี่น้องยอดที่หนึ่งได้ไปแล้ว เอาให้พี่น้องเบิ่งชำนี้กันพี่น้อง ถ้าเบิ่งเถอะนะ